ชวนชื่นแฟมิลี่
สนอง
สวัสดี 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 สวัสดีชวนชื่นยุคใหม่ แบกความหาคนเอามาให้ชวนชื่นยุคใหม่ สวัสดี สวัสดี ชวนชื่นครอบครัวหันษาสวนเสหา กันมาถึงบ้าน ขอเชิญคุณน้องคุณหนู ถ้าแม้นชอบดูก็เปิดทรูวิชั่น เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูงามช่อง ยี่สิบสาม เขาจัดตามแฟชั่น ถึงเวลาก็มาพร้อมกัน เปิดทรูวิชั่นสนุกกันทั่วไทย
สวัสดีครับคุณผู้ชมเสียงหัวเราะและรอยยิ้มมีท่านได้หัวเราะกันเป็นประจำกับรายการชวนชื่นโชว์ เรื่องราวความรักไร้พรมแดงระหว่างอังสุมาลินกับโกโบลีนะครับวันนี้เรามาดูซิว่าจะสนุกสนานขนาดไหนมาชมกันต่อได้เลยครับและนี่คือสถานีรถไฟนะครับจะมีพ่อค้าแม่ค้ามาขายของเป็นประจำนะครับอ่ะ
แมลงทอดไหมคะแมลงทอดค่ะ
โอ้โห
แมลงทอดค่ะเอาแมลงทอดไหมคะพี่
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยมีแมลงอะไรบ้างอะหนู
อ่ามีนี่
มีอะไรครับ
รถด่วนค่ะ
โอ้ รถด่วนแล้วมีอะไรอีกครับ
อันนี้นะคะ
อะไรฮะ
กบเคโลน่ารักน่ารัก
โอ้โห น่ารักตรงไหนอะคะ
ตรงตรงเนี้ย
อ่ะอ่า เออแล้วมีอะไรครับ
อันนี้เห็บเห็บไดโนเสาร์ค่ะ
เห็บไดโนเสาร์
โอ้หา
เป็นไงอะ
หายากมาก
โอ้หายากมาก
อัน
อะไรอ่ะ อ้าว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  นี่สวยแต่ติงตองเลย เฮ้ย
ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้าค่ะ ผลิตภัณฑ์บำรุงหน้า
เครื่องสำอางบำรุงหน้าเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อุ้ยมีอะไรมั่งอะหนู
มีโฟมล้างหน้าค่ะ
ไหนไหนโฟมล้างหน้า
นี่ค่ะ
โอ้โหนี่โฟมล้วนๆเลยครับ ไม่มีพลาสติกปะปนเลย
แล้วก็มีครีม ครีมทาหน้านะคะ
ฮะ เห็นไหมขำ อะไรนะ
ครีมทาหน้าค่ะ
ไหนกี่โอ้โห
นี่ค่ะ
ทั้งครีมเลยอันเนี้ยทั้งครีมแล้วก็โฟม
สุขภาพหน้าพี่ไม่ค่อยดีจะลองไปทาไหมคะ
พี่หายแล้วไปขายที่อื่นเลยครับโอ้โห ทั้งโฟมทั้งครีมแหมมาชัดเลย ไม่ได้สักอย่าง
จ้าพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยรวย
พรุ่งนี้รวยๆขายลอตเตอรี่ใช่ไหม
เปล่า
อ้าวไม่ขายลอตเตอรี่แล้วขายล่ะ
แค่อยากจะมาบอกว่ามีเสี่ยเลี้ยงเสี่ยจะซื้อ้บ้านซื้อรถให้อะไรแบบเนี้ย
โอ อ้าวแล้ว แล้วถือใบลอตเตอรี่มาทำไม
ก็เพิ่งซื้อมา
อ้าว จะมาบอกว่าพรุ่งนี้รวย
พรุ่งนี้รวยรวย
อ่ะโชคดีขอให้รวยสมชื่ออ่ะไปอู้ อะไรนักหนาเนี่ย
นมโคกครับนมโคก
เฮ้ยน่ากินเว้ย
นมโคกครับ
ขายนมครกเหรอครับ
ครับผม
ไหนขอดูหน่อย น่ากินหรือเปล่า อ้าวไม่เห็นมีนมครกเลย
เอาก็ผมหาคนหยอดไม่ได้ครับ
อ้าวและไอ้น้องทำไมไม่หยอดเองล่ะครับ
โอ้โหผมไม่กล้าทรยศตัวเองหรอกพี่
เพราะว่า
ผมเป็นคนแคะ
มุกนี้เจ็บใจมาก แต่หารู้ไหมว่าชาวบ้านทั้งหมดนั้นก็คือแผนการที่จะ ล่อเข้ามาในกองค่าย เพื่อจะหาเบาะแส แล้วก็มีทหารซึ่งเป็นคนไทย
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
ฮะ
นี่ นี่
ใคร
อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
เรียก
เฮ้ย
เอา
อะไร
นี่
ฮะอ๋อ
แล้วก็ไม่บอก
ระวังระวังระวัง
เร็วสิเร็วเร็วเร็ว
อะไรนะวะ
ลบเร็ว คนเห็นคนเห็นคนเห็น
เฮ้ย
ฮะ
อ้าว
มานี่
อ้าวแล้วก็ไม่บอก
ว้าว จะวิ่งอะไรนักหนาเนี่ย เอามา
มันไม่รู้หรอก มันคิดว่าเราเป็นพวกมัน
อ๋อ นี่แสดงว่า อ่าเป็นสายสืบนี่
ถูกต้องเราจะมาขโมยน้ำมันในกองค่าย
เป็นสายลับ
ถูกต้อง
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โหมีการวางแผนกัน
อะไร
อ่ะวางแผนเอาสุมหัว
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปทางนู้นเดี๋ยวเราไปทางนู้น
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้เขาเรียกเปียแชร์แล้วเฮ้ย วางแผนว่าจะทำยังไง
ตอนนี้เราอยู่ในสถานที่ของมันแล้ว
ใช่
ท่านนี้แหละเราก็ต้องระวังให้ดีเอาแผนที่มาดู
กลางเลย
ดีเลยดีเลย
อ่ะเอาชุดไป
เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วย
ไปไหม
หลังจากคนไทยวางแผนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรามาดูความเรียบร้อยในกองค่ายของทหารจากแดนอาทิตย์อุทัย ทหารทั้งหมดรวมพล รวมพล
เฮ้ยจ้าเฮ้ยสำเร็จเฮคนาซึเก
หืม
เฮกบริเฮมจะไปว่าเฮ้ย ดนตรี
ให้เดินออกมาแล้วก็บอกดนตรีเนี่ยเหรอ
และทหารหนุ่ม ผู้มีฝีมือที่สุดในกองค่ายจากแดนอาทิตย์ไทย โกโบลิ
동행아 허크요 그마코요 가마이 걸어먹어 걸어맘이요 걸어미 하이 마키토 하마스도 어이
เฮ้ย
하마스 강
เปิดเปิด
다요
ยังอยู่ยังอยู่เอาหายไปไหนวะยังอยู่
멍 멍 이기 하마카카카카카카라 마카스모 마크요나 마크요나 크요 자바랑 카이
จับมาอังไข่
시바랑 카이 카마시스나 카이타
เขาจะเอาไข่มาอัง เอาไข่เข้ามาจะฆ่าให้ตาย
커마 커마
เขาปวดอ่ะหลีกไปเขาปวดเนื้อหลีกไปเขาปวดเนื้อหลีกไป
はい。
ทำเสมือนนะด้วย
はい。
เอาลูดแล้วเอามาใช้ต่อ โอ้โหยังไม่เข้าที่
ยังเหลืออีกครึ่งนึง
ยังไม่เข้าที่
ออกไว้ออกไว้หมด
เฮ้ย คุณดูแลความเรียบร้อยของกองค่ายขององค์จักรพรรดิได้ดีหรือเปล่า
ทุกอย่างที่สั่งมาเราปฏิบัติโดยเคร่งครัดไม่มีการตกบกพร่องแม้แต่นิดเดียวครับ
เฮ้ยเฮ้ยซ้ำได้เหรอ
เซเว่น
โอ้ครีวะ
สวัสดีฮะ
คุริยาเป็นซ้ำด้วย
โนเคยสกินโนโคนาร์กาสกินโนโคระกัน
โนคำเลยอ่ะ
คาคาคือที่โคระกันยีกะตุปกา
โอเคมากขอบคุณท่านนายพลมากที่ดูแลกองค่ายเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไร
นี่นี่ท่านนายพลแล้วนี่เป็นใครเนี่ย
ท่านเป็นใคร
เอาเป็นผู้คุมกองค่ายแต่ท่านนายพลเนี่ยช่วยงานทุกอย่าง
อ๋อที่
เป็นคนที่ดีมาก
ที่เขาได้ยศไม่ได้ได้มาด้วยตำแหน่งหรอกอายุมันเกินราชการ เขาเลื่อนให้
อันนี้เขาไม่มีอะไรทำหรือเขา ไม่สมประกอบ
ทำไมอ่ะ
หน้าตามันไม่เต็มบาท
ดีมากทุกคนทุกอย่างเรียบร้อยดี เอาล่ะเราต้องระวังให้ดีเพราะตอนเนี้ยมีพวกโจรขโมยเนี่ยจะต้องมาขโมยสิ่งของในกองค่ายไม่ว่าจะเป็นน้ำมันหรือว่าอาวุธทุกอย่างคุณดูแลเรียบร้อยดีใช่ไหม
ท่านหมอชี้ลง
ยี่คือ
ตังคนเลยว่า
ขันอยู่
ตังว่าว่าจบบ่ตัง
ขันชัว
เขามอว่าจบบ่ตัง
พ่อจะเอาตังค์อีกแล้ว
ชัดเหลือเกินลูกนี้ชัดเหลือเกิน
บอกให้เหลือไว้ฌาปนกิจบ้าง
เดี๋ยวเราจะดูแลกองค่ายให้เป็นอย่างดีเพราะว่าตอนนี้มีคนจะลอบวางระเบิดพวกเรา
ใคร
เดี๋ยวเราจะต้องดูแล
ถ้าอย่างนั้นดูแลให้ดีตรวจตาด้วยดีอย่าให้มีระเบิด ตรวจตาด้วยดีอย่าให้มีระเบิดแล้วคุณดูแลยังไง
เรามีตัวช่วย
นะ มีอะไรเอา
เอ๊ะ เมื่อกี้ยังเห็นขายนมครกอยู่เลย
เป็นหลายตัวรับสองต่อ
เป็นสุนัขตำรวจ
ฮะ
เขาพยายามจะอัปเกรดตัวเอง ให้ไปเป็นพ่อค้า
อ่า
สุดท้ายก็
เป็นตัว standard ยืนพื้นของเขา
โอ้จับไม่ได้สั่นสั่นสั่นจับไม่ได้เดี๋ยวหลุด
เป็นหมาของเรา เมาจัง เมาจัง
คุยกันก็ได้คุยกันรู้เรื่อง
อ๋อที่แปลว่าเมาจังใช่ไหม
ไม่กินเหล้าเมาจังเลยมาเนี่ย
โอ้โห ไม่มีเหยียบมีเหยียบมีเหยียบ มีเหยียบขา มีเหยียบ
ไม่อยาก
เท้าก็มีอยู่เท่านั้นเองจะมาเหยียบ
มีน้ำหนัก ไม่น่าเชื่อ
กะเจ็บเต็มที่เลยนะ
ไม่ไม่ถึงตรงนี้เลยช่วงเหยียบโดนนิ้วโป้
เอาล่ะท่านนายพล
คอนติมอสัมเรโยครับพ่อ
เอาล่ะทุกคนดูแลเกาค่ายเรียบร้อยเดี๋ยวผมจะไปอุก
อะอะไรไปอุก
อุก
ไปอู้
อะไรคืออุก
นอน
อ๋อ ภาษาจีนเมื่อทหารรับคำสั่งก็แยกย้ายไปปฏิบัติหน้าที่
สโย ตรวจดูระเบิดให้เรียบร้อย
และดึกสงัดของค่ำคืนหนึ่ง คนไทย ที่ได้วางแผนกันไปเรียบร้อยแล้วก็ ลักลอบเข้ามาเพื่อจะขโมยน้ำมันในกองค่าย
เฮ้ยมาทำอะไรอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ในบทเนี่ยเองยังไม่เห็นขาวไม่ต้องไม่ต้องจมูกดีขนาดนั้นไป
อ้าว
นี่เขานอนกันหมดแล้วใช่ไหม
ใช่แล้วนี่มันสองยามแล้ว
เราจะต้องเงียบที่สุด
โอ้
โอ้โห
ยังไง
อย่างนี้สะดวกกับการทำงานของเรา
ดีมาก
เราต้องใช้
ถ้าย่องย่องอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันได้ยินเสียง
เราต้องเงียบที่สุด
คลานเข้าไป แล้วแล้วคนไทย ก็จัดการขโมยน้ำมัน
เฮ้ย ไหวไหม
เอาสิไม่ได้ยิน
ไม่รู้ไม่ได้ยินน่ะ
น้ำมันมันหนักมากทีนี้เราต้องแบ่งเราต้องแบ่ง
อ๋อ ทำไง
อ่า อ่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ต้องแบกไปครับไม่ใช่รับประทานเข้าไปครับ
เฮ้ย เอาไปเลยเร็ว
ไป
ไหมไหวไหม
ไหวไหม
โอ้ยโอ้โอ้
เป็นไง
ไหวไหมไหวไหม
เร็วเฮ้ย โอ้โห ไอ้นี่มันลีลาเยอะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยหนักหนักเฮ้ยน้ำมันหนักเฮ้ยหนักหนักแหมอุ้มสะเบาหวงเลย
เอายัง
หลับกันหมดเลยใช่ไหม
ไปเช็คดูให้ดี
นี่พวกมันหลับกันหมดแล้วใช่ไหม
ทหารหลับหมดแล้วเหลือแค่เวรยามเท่านั้นเอง
ฮะ
เฮ้ย
ได้
ทุบเออ โอ้โห
โอ้โหหลับสวยมาก
ไง
นี่เขาเป็นนางสนมหรืออะไร
ลักษณะอยู่วังมาก่อน
รู้ได้ไง
น่าจะเป็นวังกุ้ง เพราะหุ่นมันเหมือนไม้เสียบผี เลยคนนี้มีป้องหูด้วย
เฮ้ย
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 อันแน่ โอ้ย ปะทะใครทุบมะพร้าวเผาวะ มันเธอ
จะเอาสวยไปถึงไหน เฮ้ย มันสลบกันหมดแล้ว มีไหมในนี้
ลองเปิดดู เฮ้ยเฮ้ย ทำไงดี
เฮ้ยแล้วไหนบอกว่ามันหลับหมดแล้วไง
ก็หลับหมดแล้ว
ลืมตาอยู่เนี่ย
นั่นมันตาปลอม
ตาปลอม
เออ
ข้างในนี่มีน้ำมัน
เออ
มีเด้อ
ว้า
เอาไปไหน
เฮ้ย ได้เปล่าได้เปล่า
แล้วบอกมันหลับไง
เอ้ยมันละเมอ เร็วๆดิ
ทำอะไร
จะ
เอาไปได้ไง ของใครใครก็รัก
จะ นี่มัน
ของใครใครก็ห่วง
โอ๊ย เฮ้ย
เดี๋ยวก็โดนยิงเป้า
เสร็จยัง
ไม่โดนยิงอย่างเดียวเมื่อกี้ใครมาเขี่ยตูดเรา
เสร็จยังเสร็จยัง ได้ยัง
ได้น้ำมันแล้ว
ได้แล้ว
อุ้ย
โอ้ย
โอ้โห
เฮ้ย เอาละ ได้แล้ว
อ่ะ
ปิด
ปิดเลยนะ
ไปเลย
และแล้วคนไทยก็ขโมยน้ำมันออกจากกองค่าย แต่ทหารเวรยามอีกคนหนึ่งซึ่งนำสุนัขตำรวจ
ตรวจตาให้เรียบร้อย
อ๋อ
ตอนนี้เขามาขันโตหมาโจดูแลระเบิด
อืม
อย่าให้ใครมาลอบวางระเบิดในกองค่ายของเราเดี๋ยวโกโบริจะได้รับบาดเจ็บ
อ๋อตรวจวัตถุระเบิด
ผู้นำในกองค่ายของเราจะไม่มี
อ๋อตรวจ
ดูให้ทั่ว
ตรวจวัตถุระเบิด
ดมให้ทั่ว
อืม
ดมให้ทั่ว ดูในรถไฟที่มีหรือเปล่า ดูด้วย
อ้าวเฮ้ยอ้าวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ เป็นยังไง
คิดจะมาลอบวางระเบิดเรา
เออ เจอไหมระเบิด
เราเจอระเบิด
เอ้าแล้วหมา
โดนระเบิด
อ้าว ปะโถ นึกว่าจะเก่ง เฮ้ยนี่แจ๊ดสั่ง
ฮะ
ตรวจตาดูดิมีของอะไรหาย
เฮ้ย ซาโดปาโดคาโดน้ำมันหาย
ตามมันไป มันลักลอบขโมยน้ำมัน
ไปจับตัว
เฮ้ย
โอ้โห
เร็วมาก มานี่
เฮ้ย มีคนขโมยน้ำมันให้ขโมยน้ำมัน
เฮ้ย มีขโมยขโมยขโมยน้ำมันขโมยน้ำมันหมดแล้วมีคนขโมยน้ำมัน
เฮ้ย
เฮ้ย ท่านนายพล
เฮ้ย
เขาจับมาได้แล้วเพิ่งจะโวยวายเอาไปเลยเฮ้ย เฮ้ย
ครั้งนี้เขาดึงเอง
ไอ้บัดซบ
เอาขนตาไปด้วย
เอ็งกล้า บัดซบ เร็วมาก ชั่ว พวกแกบังอาจลักลอบเข้ามาในกองค่ายของสมเด็จพระจักรพรรดิบังอาจลักลอบมาขโมยน้ำมันในกองค่ายของพวกเราทำให้พวกเราไม่มีน้ำมันทอดไข่
เออเติมเข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใครช่วยดึงเส้นเมาเขียดตะปาดสองตัวนี้ขึ้นมาก่อนที่นินจา
จริงป่ะ โอเค
เอาล่ะ ใครที่ ทำกับกองทัพขององค์จักรพรรดิแบบนี้ จะต้องได้รับ การตอบแทนอย่างสะสมให้ อุนจิ
เอามากิน
จัดการให้เรียบร้อย
ให้
ท่านนายพลมี ไหม
ปริประโปรประประ
เออมึงเขมรแล้ว
ท่านนายพลเชิญไปพักผ่อนกัน ดูแลท่านนี้ให้เรียบร้อยเดี๋ยว
แกบอกมา ขโมยไปกี่แกรอน
ฉันไม่บอก
เอาล่ะ ผมจะทิ้งให้คุณจัดการ เดี๋ยวผมจะไปฮ่อ
เอา
ขยันหลับอีก
อะไร ขยันง่วงแล้วเกิน
โอเคสมเดียว
เฮ้ย
ไตโกบาลกาจิเขาคือสมอขอเซนเดีย
ไอ้โอ้ผู้ไทยก็
กูได้ว่านานี่ช่วย
ไว้กับผู้ไทยก็ใจเออเอาเอา
ก็
โอ้โอ้ย พวกเดียวกัน โอ้ยจัดการเนี่ยเขาขโมยน้ำเฮ้ยหยุดก่อนน้ำแข็ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห อังสุมาลินเห็นท่าไม่ทัน โอ้โหมึงหลายท่าแล้วเกิน กระโดดขวางลำเรือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไร อะไรหมาเน่าลอยน้ำ
ให้แค่ไปแค่ไปแค่ไปชิวชิวชิว
เออ
โอ๊ย
เฮ้ย
ได้
เอาไป
ขณะที่ทหารจากแดนอาทิตย์อุทัยกำลังจะ เป็นเวลาเดียวกับที่อังสุมาลินมาเห็นเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นวันนี้หมดเวลาลงแล้วครับอยากจะติชมรายการของเราติชมมาได้ที่ชวนชื่น ดอท ไฮไฟ ดอท คอม พรุ่งนี้มาฟังกันต่อมาดูกันต่อว่าจะสนุกสนานขนาดไหนวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ สนุกจังเลย
ชวนชื่นโชว์ชวนหาชวนหาบุกกันมาถึงที่ มีแต่เรื่องจี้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 เปิดทีวีไว้รอ
เปิดทูวิชั่น ยามว่าง
มานั่งหน้าจอ เปิดทรูไว้รอชวนชื่นโชว์โอ้โหเฮฮา